มีคนนำคลิปวิดีโอเป็นคลิปที่ชายเก็บของเก่าจอดรถซาเล้งนะคะแล้วก็ขโมยของหลวงกลางถนนสาทรเลยไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ จากคลิปจะเห็นชายเก็บของเก่าเข็นรถมาตามถนนสาทรเหนือใกล้กับสี่แยกสาทรจู่ๆก็จอดรถเข็นค่ะคุณผู้ชมตรงกระถางต้นไม้เลยแล้วมองคล้ายกับค้นหาอะไรบางอย่างก่อนที่จะหยิบอุปกรณ์มางัดเหล็กที่ยึดกระถางไว้แล้วก็จังหวะนี้คุณผู้ชมพอเหมือนงัดอะไรได้สักอย่างเนี่ยก็ดึงออกมากระทั่งนำเหล็กบางส่วนออกไปได้นะคะหยิบขึ้นรถเข็นไปเลยผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาโพสต์ข้อความบอกว่าพอดีเห็นคนขโมยของหลวงช่วงกลางวันแสกๆโดยไม่แคร์สายตาใครจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงถนนสาทรเหนือใกล้กับสี่แยกสาทรช่องนนทรีพอดีมองวิวเพลินๆแปลกใจทำไมเข็นรถกลางถนนเลยก็เลยถ่ายคลิปไว้นะคะทีนี้หลายคนเขาก็ตั้งข้อสงสัยนะถามว่าทำแบบนี้ก็ได้หรอ เรามาดูข้อกฎหมายกันก่อนนะคะคุณผู้ชมการที่ลักทรัพย์สินของหลวงแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอาญาฐานลักทรัพย์ที่ใช้หรือว่ามีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์มีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทและผู้กระทำผิดต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนทรัพย์สินที่เสียหายและสูญเสียนั้นด้วยนะคะโอ้โหนี่หลักฐานชัดเจนเลยนะคะมีรูปภาพแบบนี้
อันนั้นของเก่าจริงครับแต่ไม่ใช่ของเก่าที่เขาทิ้งของเก่านี้ยังใช้อยู่เป็นของหลวงด้วย
ค่ะ ใช่ใช้อยู่ค่ะ
นะครับ